สวัสดีครับ พบกับผมอดัมลาลาน่านะครับ ผมจะมาพูดถึงคู่นี้นะครับ รู้หมดทุกอย่างนะครับ เรื่องชกเรื่องต่อยเรื่องวันอะไรครับ ผมมาพูดวันนี้นะครับ พูดตอนนี้เลยครับ คือว่า สองคนนี้จะต่อยมวยคาคาดเชือกนะครับ มวยคาดเชือกครับ ไม่มีนวมนะครับ ต่อย ต่อยสามยก ยกละสามนาที พักสองนาทีครับ คะแนนไม่นับนะครับ แพ้ชนะ แพ้ชนะอยู่ที่อะไรเนี่ยสลบนะครับ สลบเลือดออกแพ้ลุกไม่ขึ้นนับนี่ครับ ถือว่าแพ้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง วันชกจริงนะครับ วันที่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ สิบสี่ กรกฎาคมครับ เขาได้เลื่อนวันครับ เลื่อนวัน วันที่ แปด กรกฎาคม เป็นวันที่สิบสี่เนี่ยกรกฎาคมนะครับ ส่วนวันที่สิบเอ็ดเนี่ย เขาจะไปวางมัดจำเองครับ จะมีถ่ายทอดสดนะครับ วางมัดจำครับ อ๋อ แต่ แต่ต่อยจริงๆวันที่สิบสี่มัน มันไม่มีถ่ายทอดสดนะครับ คนต้องไปรับชมเองครับ ไปดูเองที่สนามมวยลุมพินีนะครับ สนามมวยลุมพินีนะครับ ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับ ไม่แพงครับ ไม่มีถ่ายทอดสดนะครับ ช่องสามก็ไม่มีนะครับ คู่นี้เขาไม่ให้ ถ่ายทอดสดนะครับ เอาอย่าลืมนะครับ วันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับ วันชกจริงนะครับ อ้าวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอกราบ จบคลิปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ